รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราภูมิใจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อชาวประชามวลชนคนไทย รวบรวมทีมงานสร้างสรรค์มากมายรายการข่าวสารใหม่ๆ
การเมืองสาระหลากหลายแนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชนแนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน
ดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีครับผมเอกชัยอบเชยครับ
เป๋าอัมพพรค่ะ
นี่คือรายการตามรอยเพลงนะครับและทุกเทปของรายการตามรอยเพลงเราก็จะนำเสนอเรื่องราวของศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิมกัน
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินท่านใดคะ
วันนี้เราเดินทางมาถึงพุทธมณฑลสายสองนะครับที่บ้านของศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับและเป็นเจ้าของงานเพลงดังสุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
อ่าล่องใต้นะครับแล้วก็ยังมีใจนางเหมือนทางรถกระท่อมปลายนาคุณพ่อชัยชนะ บุญนะโชติ
อืมน่าสนใจและน่าติดตามทีเดียวนะคะ
ถ้าน่าสนใจและน่าติดตามไปดูตัวอย่างกันก่อนครับ
ตระกูลของผมนี่เป็น มั่งคั่งด้วยความจนครับ
มั่งคั่งด้วยความจน
คือ ร่ำรวยความจนมากเลยที่สุด คือจนมากๆเสียดายเงินบาทเดียวเสียดายไม่กลับ
ครับ ครับ อ่า
เอาเงินใส่กระเป๋าแล้วก็เอายางรัดเอาไว้ แล้วนอนอยู่ในในที่เขาปัสสาวะกันอย่างเช่นไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ย
โอ้
มาก่อนนะ
ครับ
มาก่อนจะตั้งวงอีก ตอนนั้นผมอยู่กับอาจารย์พยมมุกดาเขาก็มาอยู่กับผม
ครับ
ผมก็ไม่รู้กันว่าเขามาจากไหน เราเป็นคนของประชาชนพูดกันกันนะ
ครับ
เราอยู่ในในวงการนี้ ต้องให้ความซื่อสัตย์กับวิชาชีพ
สุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกา ย ปากพี่ตะโกนขู่
เป็นอย่างไรบ้างครับได้รับชมตัวอย่างรายการวันนี้ไปแล้วน้องเต๋านะครับเข้มข้นทีเดียวนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ้านของศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับและเป็นเจ้าของรางวัลนักร้องดีเด่นในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คุณพ่อชัยชนะ บุญนะโชติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่ครับคุณพ่อครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย ครับ
ปัจจุบันคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบสองย่างมาประมาณ สามสี่ เดือนนะ
โอ้เจ็ดสิบสอง
ครับเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองแล้วคุณพ่อชื่อเดิมชื่ออะไรครับ
ครับถ้าจะว่ากันชื่อเดิมเลยนะ
ครับ
แม่ก็ตั้งให้ชื่อวันชนะ
วันชนะ
ครับแล้วต่อไปทำไมมันมาเป็นชื่อชัยชนะไปไม่รู้นะเพราะว่าเกิดปี
ครับ
แปดสิบห้าใช่ไหม
ครับ
เลิกสงครามพอดี
อืม
ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าวันชนะ
ครับ
และต่อมาพอไปเข้าโรงเรียนไงมันเป็นชัยชนะไปก็ไม่ทราบ
อืมก็ก็เลยเป็นชัยชนะมาจนถึงปัจจุบันนี้
เปลี่ยนแปลง ครับเป็นชัยชนะ ครับ
บ้านเกิดคุณพ่ออยู่ที่ไหนคะ
ครับบ้านเกิดผมเกิดหลังวัดใหม่บางคล้า
ครับ
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
แล้วก็มาโต อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ข้ามมามาโตที่ตำบลบางเล่า
ครับ
วัดวัดสำร่ม
อืม
นะก็ อำเภอเดียวกัน
ครับ
ครับผม
คุณพ่อมีพี่น้องกี่คนครับ
พี่น้องมีทั้งหมดเก้าคน
เก้าคน
นะผมเป็นคนที่ห้า
ครับ
ครับคนที่ห้า
ชีวิตวัยเด็กที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับพ่อครับ
ไม่ไม่มีอาชีพอะไรครับ
อืม
ทำนาก็คือรับจ้างเขาทำนาบ้างรับจ้างเกี่ยวข้าวบ้าง
ครับ
เพราะว่านาไร่ของตนเองไม่มี
อืม
ครับเพราะว่า ตระกูลของผมนี่เป็น มั่งคั่งด้วยความจนครับ
มั่งคั่งด้วยความจน
คือ ร่ำรวยความจนมากเลยที่สุดคือจนมากๆไม่มีที่ที่จะอยู่อาศัยว่าตอนแรกก็มีอยู่นะ
ครับ ฮะ อืม
มีอยู่ห้าไร่อันนี้พ่อเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนปู่ไม่สบายพ่อก็เอาไปจำจำนองเขาไว้
อืม
จำนองทั้งหมดเอาเงินเข้ามาแปดสิบบาทคือช่างเดียวแล้วแปะแปะโป้งไว้
แปดสิบบาท อืม
แล้วต่อไปก็ถูกเขาโกงไปก็เลยไม่มีที่อยู่อาศัยก็
ครับ
อาศัยญาติเขาอยู่เรื่อยๆไปอ่ะ
ครับ
ไม่มีที่อยู่ลำบากมากเลย
ชีวิตในวัยเด็กพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ครับชีวิตในวัยเด็กก็เรียกว่า อย่างที่เล่าให้ฟังมันไปกันหลายที่ไปอยู่ที่ประจินก็ไปอยู่ที่บ้านสร้างก็ไปไปอาศัยญาติเขาอยู่เรื่อยๆ
ครับ อืม
แล้วก็มาโตอยู่ที่นี่เลยตำบลบางเล่า
บางเล่า
กลับกลับมาอาศัยอาเขาอยู่ที่นั่น
ครับ
และตอนนั้นอายุผมเจ็ดขวบแล้ว
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบก็มาอาศัยอยู่นั้นก็ไปเป็นเด็กวัด
อืม
ไปไปเข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนเสร็จก็ไปเป็นเด็กวัด
ครับ ฮะ
เพราะว่าวัดกับอยู่โรงเรียนอยู่ติดกัน
ครับ
พอไปเป็นเด็กวัดก็ทำยังไงดีอะตอนนั้นอายุเจ็ดขวบนี่ ชอบร้องเพลง
อื ม
ชอบร้องเพลงก็ไม่รู้มายังไงเหมือนกันนะคือ ไม่ได้ต่อจากใครไม่ได้เรียนจากใคร
ครับ
ฟังจากวิทยุ
อ๋อ
อืม
ฮะ
วิทยุก็เปิดให้ฟังก็ร้องเรื่อยไปทุกวัน
ครับ
ชอบเพลงอาจารย์สมยศทัศนพันธ์
สมยศทัศนพันธ์
แล้วก็เพลงคำรณสัมบุญานนท์ตอนนั้นก็รู้สึกสองคนนี่จะโด่งดังมากเลย
ครับ
ครับก็เลย ร้องเพลงของท่าน
เพลงที่คุณพ่อชอบเป็นเพลงอะไรคะ
ครับถ้าเพลงของอาจารย์สมยศช่อทิพย์รวงทองหนึ่งเพลง
ครับ
แล้วก็มนเมืองเหนือ
อ๋อ
อืม
นะ รุ่งแล้วอรุณอุ่นไอแสงส่องทั่วท้องคนา อารามงามตาช่อทิพย์รวงทองเพลงช่อทิพย์รวงทอง
อืม ครับ
ส่วนเพลงของอาจารย์คำรณ
ฮะ
อาจารย์คำรณนี่ก็ชอบอยู่หลายเพลงเหมือนกัน
ครับ
ถ้าจะร้องกันวันนี้ทั้งวันไม่หมดอ่ะ ชายใจพระ
<chuckles> ครับ
ชายสามโบสถ์
อืม
น้ำตาเสือตก
ครับ
เสือสำนึกบาปเนี่ยนะเป็นพรหมทันมาขีดมาคัน ความรัก หัวอกข้านี้หัก ชาตินี้ความรักมีบาปและกรรม
อืม
เขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นคำรณน้อยมาตอนเด็กๆ
ครับโอ้ตอนนั้นเจ็ดขวบนี่พ่อสนใจเรื่องของร้องเพลงแล้ว
ตอนเด็กๆเสียงมันยังใสแจ๋วเลยนี่ตอนนี้เจ็ดสิบกว่านี่นะมันก็ชักจะไม่เข้าใจเรื่องนะ
ครับ
เสียงมันชักจะแหบๆแต่ตอนอายุเจ็ดขวบสิบสองขวบสิบห้าเสียงใสแจ๋วเลย
อืม
ตอนเป็นเด็กวัดนี่นะพายเรือไปเนี่ยกลางแม่น้ำบางปะกงไปหาไอ้นั่น
ครับ
เก็บมะกอกมะกอกน้ำมันลอยมาแล้วก็ร้องเพลง
อืม
ตามแม่สวะใหญ่ๆนะ
ครับ
พอร้องเพลงไปคนแถววัดหน้าวัดเขาได้ยินเขาบอกไอ้เด็กคนนี้ท่าจะบ้าวะเนี่ยร้องเพลงได้ทุกวัน <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเก็บไปก็ร้องไปอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
เนี่ย
คุณพ่อเรียนจบชั้นอะไรคะ
โอ้เรียนจบชั้นสูงสุดเลยครับป สี่
ป สี่
ปสี่
ประถมสี่
ครับ
ประชาบาลวัดสำร่ม
อืมก็ในยุคนั้นก็ถือว่าเรียนสูง
นี่ ปสี่แล้วแล้วเรียนนะแต่มันมีชั้นมูลนะก่อนเรียกชั้นมูล
ครับ
คือต้องเรียนตั้งสระสระอามาก่อน แล้วก็เรียนแค่สามปีชั้นสองไม่ต้องเรียน
อืม ครับ ฮะ
ชั้นสองไม่เรียนมาเรียนชั้นหนึ่งแล้วพัดชั้นสองมาขึ้นชั้นสามชั้นสี่เลย
อืม
แล้วก็จบออกมาอายุสิบสอง
สมัยที่เรียนอยู่
ครับ
มีวีรกรรมอะไรไหมฮะที่เราทำตอนเรียน
วีรกรรมเนี่ยนะ ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังจำได้ดีอยู่ แต่ตอนนี้น้องชายก็เข้าไปเรียนหนังสือแล้วชัยรงค์
ครับ
ชัยรงค์บุญโชติไปเข้าเรียนด้วยกัน ก็ ตอนโรงเรียนเลิกกลางวันนะก่อนที่จะกลับไปวัดก็
ครับ
มีครูหญิงคนหนึ่งก็สวยมากทีเดียวตอนนั้น
ฮะ
อุ่นเรือนเจียมเจริญ เป็นครูครูผู้หญิงคนเดียวในโรงเรียนนั้น
ครับ ครับ
ท่านชอบฟังเสียงเพลงท่านก็เรียกผมไปร้องเพลงไปยืนร้องอยู่ข้างโบสถ์ออกมาจากนอกโรงเรียน
อืม ครับ ฮะ
ข้างโบสถ์ก็มีน้องชายมาด้วยชายลงก็ร้องเพลงให้ท่านฟัง
ครับ
พอร้องจบท่านก็ให้ให้สตางค์ผมบาทหนึ่งบ้างสองบาทบ้าง
อ๋อได้เงิน
อืม
ให้ให้มาเงี้ยทั้งน้องชายด้วย
ด้วย
ครับ
ก็เอ๊ะเลยมาคิดได้ว่าการร้องเพลงนี่มันดีเหมือนกันได้สตางค์ด้วยใช่ไหมตอนนั้นยังใช้ตังค์รูอยู่ไอ้ยี่สิบห้าตังค์เป็นตะกั่ว
อา
ค่ะ
ครับ
ตังค์แดงก็ใช้ได้เออเขาให้บาทสองบาทนี่ก็ดีใจ
อืม ฮะ
ดีใจมากเลย
ไปร้องทุกวัน
ครับให้ร้องทุกวัน
โอ้โฮ เขาติดใจน้ำเสียงอะไรของเราทำไม
ก็ ก็ลองลองคิดดูที่นั่นไม่มีใครร้องเพลงเลย
ครับ
ในโรงเรียนนั้นไม่มีใครร้องเลยนอกจากผมกับน้องชาย
ครับ
ทีนี้ครูท่านก็ ไม่รู้นึกไงเหมือนกันคงจะชอบเสียงเพลงมาก
ครับ
ครับท่านก็ให้ร้องทุกวันผมก็ได้สตังค์ทุกวัน
ครับ
เอาอย่างนี้ก็เลยตั้งแต่นั้นมามันก็เลยยึด เป็นว่า บ้านไหนเขามีงาน
อา
ไปกันแล้วสองคนกับน้องชาย
แล้วตอนที่คุณพ่อร้องเพลงให้คุณครูฟังนั้นคุณพ่อร้องเพลงอะไรคะ
มันก็ร้องเพลงไอ้อย่างที่ร้องให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยช่อทิพย์ลวงทองบ้าง แล้วก็ไอ้น้องนางบ้านนาบ้าง
อืม
แล้วก็เพลงคำลนก็มีน้ำตาเสือตก แล้วก็ชายใจพระเสือสำนึกบาปอะไรพวกนี้นะก็ร้องได้แทบทุกเพลงท่านก็ให้ร้องหลายๆเพลงอ่ะ
ครับ หลังจากจบไม่ได้เรียนต่อแล้ว จังตั้งจุดมุ่งหมายไว้ว่าจะทำอะไรฮะ
ตั้งใจว่า มี หลวงพี่ที่ไปบวชที่นั่นนะเขาชื่อวิเชียรตัญญสิทธิ์
ครับ อืม
ท่านไปบวชที่นั่น แล้วก็ท่านบอกว่าจะพาผมเข้ากรุงเทพ
ครับ
แหมดีใจมากเลยว่าไม่เคยเห็นเลยกรุงเทพเลยนะ
ฮะ
หลวงพี่เขาก็ กลับไปกรุงเทพก่อนแล้วก็จะมารับทีหลังก็บอกอย่างนั้น
ครับ
ผมก็ไปเฝ้าอยู่หัวตินท่า
อืม
หัวตะพาน
ครับ
มองดูไอ้เรือเรือแดงแล่นผ่านเรือเขียวแล่นผ่านมงคลรัศมีเจ็ดแล้วก็ไอ้นพเก้า
ครับ
นพเก้า
ฮะ
เอหลวงพี่ก็ไม่มาสักที
<chuckles>
ไม่ไม่มีเลยก็รออยู่เกือบเกือบปี
โอ้โฮ ครับ
รออยู่นั่นแหละรออยู่ที่วัดก็เป็นลูกศิษย์แล้วก็วันหนึ่งหลวงพี่ที่เชียนเขาก็ไปไปรับผม
ครับ
รับมาเข้ากรุงเทพเข้ากรุงเทพครั้งแรกเลย มาอยู่ที่กิ่งเพชร
มาทำอะไรครับ
ถนนเพชรบุรีผมมา ตอนนั้นก็มาก็ เขามีโรงงานในหนึ่งทำมีดทำช้อน
อืม
ลงหินในกาเทพนมมาทำมีดทำช้อนลงหินนะ
ครับ
อ่าสอสำราญไทยแลนด์ ก็เข้าไปอยู่ที่นั่น
อะฮะ ครับ
ก็บ้านที่เจียนก็ทำมีดทำช้อนกัน
ครับ
ก็มาอยู่กับเขาแล้วก็หัดทำมีดทำช้อน
อืม
ทำจนกระทั่งได้เรียกว่าได้มีวิชาอย่างหนึ่งวิชาทำมีดทำช้อนนี่แหละ
อืม ครับ
ทำอยู่นานแค่ไหนคะคุณพ่อ
ทำอยู่ ทำอยู่สองปี
ครับ
ทำอยู่สองปีโดยไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ค่าจ้าง
ค่าจ้างไม่มีเลย
ไม่ได้เงินเดือน
แล้วทำตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างอันนี้เขาไม่ได้ใช้ผมนะ
ครับ
แต่เป็นความพยายามของผมเองก็ทำให้เขาต้องหัวค่ำยันสว่างนั่งร้องเพลงอยู่นั่น
ครับ
ทำงานอยู่คนเดียวจนกระทั่งในหมู่สอนหมู่บ้านนั้นนะใครๆก็อยากจะได้ผมไปเป็นลูกจ้าง แต่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าอยู่กับลูกพี่แล้วก็ไปไหนไม่ได้
ครับและในช่วงที่อยู่โรงงานทำมีดทำช้อนเนี่ยมีไปประกวดร้องเพลงมีไปอะไรไหมฮะร้องเพลงเก่งๆแบบเนี้ย
ไม่ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยได้ไปประกวดไหนเพราะสมัยนั้นไอ้เวทงเวทีวัดวานยังไม่มีเกิด
ครับอืม
ก็มาพอหลังๆตอนนั้น รู้สึกว่าจะมีอยู่ครั้งหนึ่งไปร้องประกวดที่วัดไผ่ตัน
วัดไผ่ตัน
วัดไผ่ตันก็ไปเจอกับเนี่ยพจน์พนาวัน
ครับ
พจน์พนาวันนี่เขาก็เรียกว่า เขาจะได้รางวัลที่หนึ่งแล้วนะแต่ผมไปร้องสามวันหลัง
อืม ครับ
ผมชิงรางวัลที่หนึ่งมา
โอ้
เกือบออกจากวัดไม่ได้ต้องเอาสอหอคุมออกมา
ทำไมครับทำไม
โอ้สมัยนั้นคนเขาเรียกว่าเขาเล่นกันเขาเล่นแบบคล้ายๆว่า เออพวกใครพวกเขาว่างั้นเลยนะ
อืมครับ
ผม ผมไปทีหลังเขาก็ไม่รู้จักใครเลยนี่ไม่มีพวกเลยแต่ว่า
อ่า ครับ
เสียงเรามันดีกว่าเขาเขาจะให้ให้คนอื่นชนะมันก็ไม่ได้
อืม
เสร็จแล้วก็จะออกจากวัดไม่ได้มีอย่างนั้นด้วย
ครับ
และหลังจากนั้นมาประกวดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองวัดเทพธิดาราม
อืม
มาแพ้สวงผลพันพัว
ครับ
จะจำชื่อก็ได้อยู่เขามีอายุมากกว่าผมด้วย ผมก็ร้องเพลงกันนี่แหละน้ำตาชาวนานี่แหละ
ครับน้ำตาชาวนาร้องไงครับอาครับ
โอ้เอ๋ยชาวนาต้องน้ำตา รินหลัง ทำนามาแต่ครั้ง ปู่ย่าตายาย ส่วนสวงผลพันพัวเขาร้องเพลงไหน
ครับ
บ้านเดิมผมอยู่สุพรรณบุรียี่สิบกว่าปีผมจากบ้านมาเคยเป็นเด็กวัด เคยปนนิบัติหลวงตาเพลงนี้นะเขาเขาชนะแต่ว่าชนะด้วยพวก
ครับ อืม
เสียงก็สู้ผมไม่ได้แล้วเขาแก่กว่าผมด้วย
ครับ ฮะ
ผมก็ได้ที่สองตั้งแต่นั้นมาผมก็เลิกเลย ไม่ประกวดที่ไหนอีกเลย
ครับเอาละครับและนี่คือเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กของคุณพ่อชัยชนะ บุญนะโชตินะครับจากครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะฐานะยากจนนะฮะลูกทั้งเก้าคนนะครับคุณพ่อก็เลยตัดสินใจไปอยู่วัด แล้วก็มานะภาคเพียรเรียนจนจบชั้นป สี่ นะครับช่วงหน้าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวกลับมาชมกันครับ
เสียดายเงินบาทเดียวเสียดายไม่กลับเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วก็เอายางรัดเอาไว้แล้วนอนอยู่ในในที่เขาปัสสาวะกันเถอะ
อ่า
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่
วันนี้ป้าแก้วทำอะไรบ้างคะ
ทำหลายๆอย่างค่ะเช็ดรถมั่งเช็ดกระจกมั่งทำงานบ้านปัดถูบ้านมั่งอะไรมั่งนี่ค่ะ
ทำทุกอย่างเลยงานบ้าน
ทำทุกอย่างในบ้านนะคะ
ป้าแก้วอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะเจ็ดสิบแล้วค่ะ
เจ็ดสิบปีโอ้โห
ค่ะเนี่ยปีเจ็ดสิบปีนี้ค่ะย่างก็เจ็ด
ยังแข็งแรงแล้วก็ยังสวยอยู่
ค่ะ ค่ะเอ้ยขอบคุณจ้า
ตั้งแต่ที่ป้าแก้วป่วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วป้าแก้วรับประทานยาสมุนไพรตราเอ็นดีมานานหรือยังคะ
ก็กินมาสามปีฝ่าเลยนะคะบางทีก็ทานไอ้นี่ก่อนนอนไอ้นี่ไม่ทานตอนเช้าอะไรเงี้ยถ้าร่างกายเราดีอะไรเงี้ยนะคะก็อยากบอกให้ทุกคนนะคะทานยาสมุนไพรตาเอ็นดีนะคะที่การปวดเมื่อยร่างกายข้อเข่าเสื่อมอะไรก็แล้วแต่ที่ภายในเป็นในร่างกาย
ค่ะ
กินเอ็นดีนี่นะคะจะได้หายเร็วๆเหมือนป้าแก้วค่ะ
ให้ชีวิตใหม่แก่คนเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด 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 เก้า
เอ็นดีนี่เขาดีจริงๆค่ะ
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี่